สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ เราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับไป เราก็ต้องมีการเลือกนะครับจากข้อมูลในช่วงหาเสียงนะครับที่เราติดตามจากสื่อนะครับทุกช่องทาง แล้วในที่สุดนะครับเราก็ต้องตัดสินใจที่จะเลือกนะครับการเลือกก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่าเขาเลือกนะครับ จากพรรคจากตัวบุคคลจากนโยบายนะครับแล้วก็ อีกหลายๆร้อยเหตุผลนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจเฉพาะตนนะครับ วันนี้คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับจะเอา คำที่เป็นสำนวนนะครับ ภาษาอังกฤษ สี่คำนะครับสี่สำนวน เป็นคำที่ บางคำก็ใช้มานะครับเป็นเวลา มากกว่าร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คิดว่าจะเป็นคำร่วมสมัยนะครับแล้วก็เราคงได้ยินนะครับสำนวนภาษาอังกฤษเหล่านี้แล้วก็มีภาษิตไทยนะครับในความหมายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาคำนะครับที่นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็คำที่อาจจะใช้กันในบางประเทศและยังใช้กันอยู่นะครับ สี่สำนวนด้วยกันนะครับ สำนวนที่หนึ่งก็คือ การที่เรามี choice นะครับ Hobson choice นะครับ Hobson เป็นชื่อมิสเตอร์ Hobson นะครับ เขาอาศัยนะครับในประเทศอังกฤษที่เมืองเคมบริดจ์นะครับ นานมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เขาเป็นเจ้าของคอกม้าเขาให้เช่าม้านะครับกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษานะครับ ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ ซึ่ง คุณฮอบสันนั้นเป็นคนที่รักม้ามากนะครับแต่เมื่อเขาเอาม้ามาให้เช่านะครับเขาก็จะตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ จนเป็นที่ล่ำลือกันนะครับว่ากฎเกณฑ์ที่คุณฮอบสันนั้นได้ตั้งนะครับแทบจะเรียกว่าเรา จะไป ใช้นะครับเอาม้าไปขี่แทบจะไม่ได้เลยนะครับเป็นกฎเกณฑ์ที่จุกจิกมากเพราะว่ากลัวนู่นกลัวนี่นะครับกลัวว่า นักศึกษาเคมบริดจ์ที่จะมา เช่าม้าไปขี่เพื่อ สันทนาการนะครับจะทำให้ม้าบาดเจ็บบ้างจะทำให้ม้าถลอกบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของฮอบสันนะครับของมิสเตอร์ฮอบสันก็เป็นที่ล่ำลือนะครับว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ ให้เช่านะครับ แต่พอมาดูนะครับข้อห้ามข้อปฏิบัติต่างๆนั้นก็ทำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น Hobson Choice นะครับก็มีที่มานะครับว่าเป็นทางเลือกนะครับที่ทำได้ยากนะครับ ซึ่งก็บอกว่านะครับถ้าพูด Hobson Choice นะครับก็เรียกว่าแทบจะไม่มี choice ให้เลือกเลยนะครับ have no choice at all นะฮะ หรือ really no choice นะครับ ทีนี้ ลักษณะนะครับในการตั้งกติกายังไม่พอนะครับ ในการที่จะไปเลือกม้านะครับ ที่อยู่ในคอกม้านี่นะครับ เขาก็จะเอาม้าตัวที่ดีที่สุดนั้นไปอยู่ข้างในสุดนะครับจากประตูคอกม้าที่เรียกว่า stable นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อนุญาตนะครับถ้าจะ ยอมรับกฎเกณฑ์เขานะครับแล้วเช่าม้าไปขี่นี่นะครับ เขาก็ให้เช่าได้เฉพาะม้าที่อยู่ในซองม้าพอเปิดประตูไปนะครับก็จะเจอม้า ตัวแรกๆนะครับซึ่งอยู่ใกล้นะครับกับประตูคอกม้าที่สุดนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับม้าพันธุ์ดีนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าให้เช่าได้นะครับกฎเกณฑ์ก็ยุ่งยากแล้วนะครับบอกให้ได้เฉพาะม้านะครับที่อยู่ใกล้กับประตูนะครับที่เป็น stable door นะครับ ซึ่งก็เป็นกฎเกณฑ์นะครับว่านักศึกษาเหล่านี้นะครับ could take the horse that was nearest the stable door นะครับ ก็คือม้าก็ไม่ดีนะครับกฎเกณฑ์ก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มานะครับของการที่ ไม่มีตัวเลือกนั่นเองนะครับ ก็คือเลือกไม่ได้ในทางปฏิบัตินะครับ ต่อไปนะครับวลีที่สองนะครับหรือสำนวนที่สองก็คือ between a rock and a hard place นะครับ rock ในที่นี้นะครับก็คือหินนะครับก็คือความยากลำบากนะครับ หรือที่เราบอกว่าโอ้โหข้อสอบนี้หินมากเลยนะครับก็มีความหมายคล้ายๆกันนะครับ a hard place ก็คือสถานที่นะครับที่ที่มีความยากลำบากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สำนวนที่บอกว่า between a rock and a hard place นะครับก็คือให้เลือกนะครับระหว่างของที่เป็นหินทั้งคู่นะครับแข็งทั้งคู่นะครับความหมายนะครับก็เหมือนกับ Hobson Choice นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าท่าน ต้องทำงานนะครับ เลิกงานห้าโมงเย็น แล้วท่านก็วางแผนนะครับว่าหลังเลิกงานนะครับนัดเพื่อนไปทานอาหารเย็นกันนะครับไปดินเนอร์กัน แต่ปรากฏว่าทางเจ้านายนะครับบอกว่าขอให้ทำงานต่อนะครับหลังห้าโมงเย็นเนื่องจากจะมีงานที่ต้องรีบทำให้เสร็จนะครับต้องใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆท่านมีนัดอยู่แล้วนะครับ กับเพื่อนแต่เจ้านายนะครับไปปฏิเสธนะครับเจ้านายก็คงจะไม่พอใจนะครับ สถานการณ์อย่างนี้นะครับที่ท่านจะต้องอยู่ใน การที่ต้องตัดสินใจนะครับในระหว่างสองสิ่งนะครับตรงนี้นะครับอาจจะบอกว่า I am caught between a rock and a hard place นะครับ ก็ใช้ในความหมายประมาณนี้นะครับ อีกคำหนึ่งนะครับที่ เราได้ยินกันบ่อยแล้วภาษิตไทยนะครับก็มีใกล้เคียงมากเลยนะครับก็คือ between the devil and the deep blue sea นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่า devil แปลว่าอะไรนะครับ devil ก็แปลว่าปีศาจนะครับเป็นปีศาจนะครับเป็นไฟโลกันที่อยู่ในนรกนะครับคือความร้อนนะครับส่วน Deep Blue Sea นะครับก็คือทะเลลึกสีครามนะครับน้ำลึกเพราะฉะนั้นถ้าเรามาอยู่นะครับระหว่างปีศาจ หรือระหว่างไฟโลกันที่ร้อนนะครับกับทะเลลึกที่เรามีโอกาสจมน้ำนะครับอันนี้ก็มีความหมายว่าเราอยู่ในระหว่างสองสิ่งนะครับที่มีความอันตรายพอๆกันนะครับจะเลือกอันไหนนะครับก็ล้วนแล้วแต่เสี่ยงต่ออันตรายทั้งนั้นนะครับคำสำนวนนี้นะครับมาจาก การเดินเรือนะครับ สมมติว่าเรือนะครับ มีไฟไหม้นะครับ เราจะต้องหนีออกจากเรือนะครับ แต่เราก็มีความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเราไม่ถูกไฟไหม้นะครับในเรือกระโดดลงไปนะครับ ในทะเลสีครามนะครับที่ลึก เราก็มีโอกาสเป็นตายเท่ากันนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งที่ไปที่มานะครับ คำว่า devil เนี่ยนอกจากแปลว่าปีศาจแล้วนะครับ อีกความหมายหนึ่งที่เกี่ยวกับเรือนะครับถ้าเต็มๆเลยก็คือ devil seam นะฮะก็คือตะเข็บ ตะเข็บของแผ่นไม้นะครับที่อยู่ที่ขอบเรือ ตรงประมาณที่ปริ่มน้ำนะครับ ซึ่งถ้ารั่วนะครับก็จะมีน้ำนะครับซึมเข้าเรือทำให้เรือจมได้เพราะฉะนั้นกะลาสีเรือนะครับหรือ sailor เนี่ยถ้าจะต้องซ่อมนะครับถ้าเป็นเรือขนาดใหญ่ที่วิ่งในทะเลนะครับ ก็ต้องมาอุดรูรั่วนะครับตรงที่เป็น devil seam ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องห้อยตัวลงมานะครับแกว่งโตงเตงอยู่นอกเรือนะครับเพื่อจะมาซ่อมรอยรั่วตรงนี้ นะครับเพราะถ้าไม่ซ่อมเรือก็มีโอกาสอับปางแต่การห้อยโหนตัวลงมานะครับในท่ามกลางที่อาจจะมีพายุเรือโคลงเคลงต่างๆนะครับไม่ได้ระดับ ก็ต้องห้อยตัวลงมาถ้าตกลงไปในน้ำนะครับก็มีโอกาสตายเช่นกันนะครับนี่คือในสำนวนเดียวกันนะครับ the devil and the deep blue sea แต่ devil นะครับคำแรกหมายถึงปีศาจในความหมายแรกนะครับแต่ถ้า devil ในความหมายนะครับที่เป็นส่วนนะครับที่สำคัญที่เป็นแผ่นไม้นะครับ เป็นรอยรั่วนะครับก็เรียก devil seam นะฮะ S E A M seam นะครับซึ่งถ้าในวงการนะครับเสื้อผ้านะครับ seam ก็คือตะเข็บนะครับตะเข็บเสื้อก็เป็น seam ได้ถ้าไม่มีตะเข็บก็คือ seamless นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น สำนวนนะครับที่บอกว่าเราจะต้องเลือกนะครับระหว่างสิ่งที่มี อันตรายนะครับสองอย่างเท่าๆกันนะครับ two equally dangerous things นะครับภาษิตไทยนะครับก็คือหนีเสือปะจระเข้นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นศัพท์ที่อาจจะเคยได้ยินนะครับในวิชาตรรกศาสตร์การคิดนะครับที่เป็นเชิงตรรกะที่เรียกว่าเป็น logical reasoning นะครับเราจะได้ยินคำว่า dilemma นะครับ dilemma นะครับ เราจะมักจะเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์ที่เป็น dilemma นั้นคือเราอยู่ระหว่างเขาควายนะครับถ้าเรา being on The horns นะครับเขานะครับมี S นะครับ horns ก็คือเขามีสองข้างซ้ายขวานะครับ Being on the horns of a dilemma นะครับ ก็คือเราอยู่ในภาวะนะครับที่อยู่ระหว่างเขาควายนะครับถ้าเราไปสุดทางซ้ายเราก็โดน เขาควายนะครับทิ่มแทงถ้าเราหลบไปทางขวาสุดนะครับ ก็จะโดนเขาควายทิ่มแทงนะครับก็เปรียบกับว่าเราจะเลือกนะครับไม่ได้นะครับซ้ายก็ผิดขวาก็ผิดนะครับ เป็นภาษิตไทยนะครับ ก็คือเราอยู่ในลักษณะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองนะครับเขาให้เลือกสองอย่างนะครับ แล้วก็ต้องเลือกด้วยนะครับ มีอยู่สอง choice นะครับเลือกไปก็เลวร้ายทั้งคู่นะครับ The horns of a dilemma นะครับ being on the horns of a dilemma นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกนะครับบางครั้งเราก็มี choice ให้เลือกเยอะแยะนะครับมากมายนะครับที่เป็น multiple choice นะครับทำข้อสอบเนี่ยมี A B C D นะครับ E นะครับนี่เป็น multi multi แปลว่าหลากหลายนะครับ multiple choices นะครับให้เลือกแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เลือกซ้ายก็เจ็บตัวเลือกขวาก็เจ็บตัวนะครับสรุปเป็นสี่สำนวนนะครับอันที่หนึ่ง Hobson Choice นะครับมาจาก เรื่องราวนะครับของเจ้าของคอกม้ามิสเตอร์ Hobson นะครับใน Cambridge นะครับประเทศอังกฤษ อันที่สองนะครับ between a rock and a hard place นะครับ อันที่สามนะครับหนีเสือปะจระเข้นั่นเองนะครับ between the devil and the deep blue sea และอันสุดท้ายนะครับในเชิงตรรกะวิทยานะครับ ซ้ายก็เจ็บขวาก็เจ็บนะครับก็คือ being on the horns of a dilemma นะครับยกตัวอย่างตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ กรณีนะครับ ตรรกะเนี่ยสอนให้เราคิดนะครับว่าถ้าเราคิดว่าทำอะไรก็ผิดนะครับซ้ายก็ผิดขวาก็ผิดแต่ถ้าเราปรับวิธีคิดนะครับเป็นทางตรงข้ามเนี่ย เราอาจจะมีกำลังใจขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับแล้วเราก็บอกว่าเรามีหน้าที่นะครับที่จะต้องไปจับแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่จับนะครับคนเดินถนนนะครับก็จะบอกว่าเราไม่ทำหน้าที่นะครับต้องไปเดินนะครับในผิวทางจราจรแต่แม่ค้าพ่อค้าก็ชื่นชมนะครับว่าเรายืดหยุ่นนะครับให้เขาทำอาชีพได้ ถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับว่าเออถ้า เราจับปรับนะครับ แม่ค้านะครับก็จะกลด่าแต่ถ้าเราไม่จับปรับนะครับ คนเดินถนนก็จะกรนด่านะครับแต่ถ้าเราพลิกนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจับนะครับแม่ค้า คนเดินถนนนะครับที่เรียกว่า pedestrian นั้นก็จะชื่นชมนะครับและก็ถ้าเราไม่จับนะครับ แม่ค้าพ่อค้านะครับก็จะชื่นชมนะครับ ทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน แต่ปรับวิธีคิดนะครับ ให้อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะทำอาชีพนี้ แต่เราปรับวิธีคิดนะครับ ให้เป็นการคิดที่ทำให้เรามีกำลังใจนะครับ ไม่งั้นก็จะบอกว่านี่แหละครับโอ้โหเป็นอาชีพที่เราอยู่ระหว่างเขานะครับ เขาควายนะครับ หรือ the horns of a dilemma นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ แล้วลองเอามาปรับใช้นะครับว่าตอนนี้นะครับกำลังฟอร์มรัฐบาลอยู่นะครับ มีข้อมูลที่เข้ามาอีกมากมายนะครับ ว่าเราจะต้อง take side นะครับ เราจะต้องเลือกข้างอย่างไรนะครับ เราจะต้องเอาข้อมูลนะครับ เหล่านี้เนี่ย มาชั่งน้ำหนักนะครับ เราอาจจะไม่ได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับ nothing perfect นะครับ แต่เราจะเอานะครับสิ่งที่ดีที่สุดว่า ถึงจะไม่ได้ดีที่สุด ในความหมายของ perfectionist นะครับ แต่เราก็ เป็นสิ่งที่ เลวน้อยที่สุดนะครับ มันอาจจะไม่ถึงนะครับกับการที่เป็น Hobson Choice นะครับ เหมือนที่เราพูดคุยกันนะครับ เอาละครับ พบกันใหม่คราวหน้า Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษา สวัสดีครับ
Educate one person, you can change a life. But if you educate many, you can change the world.